Go in here. You lot. Get behind.
โอ้ยจะมาไหมเนี่ย
ปืนมันเหี้ยจริงของที่กูมีอยู่ตอนนี้
เรายิงจะจบแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เอาสตาร์นี่ไปกูก็ไปตายเปล่าๆยังไม่มีประโยชน์
เพื่อนมาแล้วมันก็มาได้แล้ว
New kill leader?
ไป
That egg's got a Maggie-sized target on their back. Go in here. You lot, get in behind.
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเจอแน่นอน ในบ้านในบ้านในบ้าน
Enemy real close. We ain't letting them live, are we? Chucking up the crack that egg shield.
นั่นแหละล้มหนึ่งเลย
Fire.
ล้มสองเลยหมดเลยทีเดียวโอ้โห ได้หมดเลยเพื่อน